ปาดมีให้หยังกินนี่
นี่ไงตำถั่วต้มจืด
โอ้ตำถั่ว
อืม
โอ้ใส่ปลาแดกหลายบ่
ก็ บ่ได้หลายนะ
สีเหม็นๆว่ะ
ใส่หน้าเดียวนึง
สงสัยปลาแดกอันโหน่งเนาะ
อ๋อแม่น
อันนี้เลยเหรอ
อันนี้ต้มจืด
โอ้ย
ใส่แค่รสดี
บ่แม่นฟักเน่าหรือบ่
ฮะ
บ่แม่นหมักเฝ้าฟักเน่าบ่
เว้ยเอามาใหม่ๆนึงเลย
โอ้ปลาทูสดบ่นี่
ปลาทูสดเลย
ห่วยคือเริ่มมีกลิ่นแล้ว
เอาเพิ่งเอามามื้อนี้แหม
บ่
แม่น
โอ้ มาหำให้กูจ้ำกินซะ เต้ามึงเนี่ย นะ โอ้ยกูว่ามันกระปุกขี้กระเดือนหามเลย ว่ามันขี้กระโปกกระโปกกระเดือนเหม็นคักอุ้ยน้ำกูบ้าบักต้วนขี้มูกกึดหลานตาสมคกโอ้โห มาวัยรุ่นเลยนี่วัยรุ่นเลยนี่
นั่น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 
มึนตะไคร่น้ำหมดเหรอ
ไอ้มึงยานี่คือขี้เฮียงนะครับ มึงยานี่คือขี้เฮียงนะครับ
เฮ้ยสมัยสองพันห้าร้อยสี่สิบสองแห้งเต๊กกูนี่
มันคือเป็นบัญชีนะครับ มันคือเป็นบัญชีนะครับ
มันมึนขี้ตะไคร่น้ำฝีมือระดับนี้ผมเคยพลาดหรอก
โอ้โห
ฝากทุกคนไว้ด้วยนะ พรุ่งนี้ เก้าโมง ตรง เจอกับหัวใจไซอิ๋ว ฝากทุกท่านด้วยครับ ทั่วประเทศ